สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม MAN Idea จะพาไปชมบ้านมือสองในโครงการภัสสร ไพรด์ ศรีนครินทร์หนามแดง จากพฤกษาเรียลเอสเตท เป็นโครงการบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีจำนวน 301 หลัง โครงการตั้งอยู่ในพฤกษาแอเวนิวซึ่งจะมีโครงการของพฤกษาอยู่ในนี้ด้วยกันทั้งหมด 6 โครงการ โดยรอบมีร้านค้า ร้านอาหาร อาคารพาณิชย์อยู่ในโครงการ อยู่ติดกับถนนหนามแดง ใกล้ถนนเทพารักษ์ บางนาตราด และศรีนครินทร์ไม่ไกลจากวงแหวนรอบนอก จังหวัดสมุทรปราการ โครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายในพื้นที่ส่วนกลาง เช่น คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ ส่วนในเรื่องความปลอดภัยหายห่วง เพราะมีทั้งรปภ.และกล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณพื้นที่ส่วนกลางหลักของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณโซนด้านหน้าของโครงการ ขออนุญาตพาไปเดินชมสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวที่มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็กนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของคลับเฮาส์กันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับสวนสาธารณะ ส่วนชั้นบนเองจะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะครับ อาจจะไม่ได้พาขึ้นมาเยี่ยมชมนะครับ ด้านล่างเองมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พอประมาณเลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงบ้านแฝดหลังนี้กันแล้วนะครับ เป็นแบบบ้านที่มีชื่อเรียกว่า Resense นะครับ ตัวบ้านเองก็จะตั้งอยู่บริเวณทางด้านท้ายๆของซอยนะครับ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างที่จะสงบ เพราะว่าไม่มีรถผ่านพลุกพล่าน หน้าบ้านเองหันหน้าทิศเหนือนะครับ และได้มีการต่อเติมหลังคาเมทัลชีทพร้อมฉนวนกันความร้อนที่บริเวณลานจอดรถไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถจอดรถได้ 2 คันสบายๆ หลังนี้มีขนาดพื้นที่ที่ดิน 38.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่สวนบริเวณรอบบ้านที่มีการตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อย ดูโปร่งโล่งทีเดียว ส่วนพื้นเองได้มีการปรับหน้าดินและทรายและได้ปูหญ้าเทียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมดปัญหาเรื่องหญ้ารก หญ้าตาย หญ้าก็จะมีสีเขียวสดแบบนี้ไปตลอดทั้งปีนะครับ ในส่วนของบริเวณหลังบ้านเองก็ได้มีการต่อเติมหลังคาเมทัลชีทและไม้ระแดงบางตาไว้ตรงพื้นที่โซนซักล้างเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวบ้านกันนะครับ ว่าจะสวยงามและน่ากันอยู่มากขนาดไหนไปกันเลย พื้นที่บริเวณนี้เป็นโซนพักผ่อนและห้องรับแขกนะครับ แต่เนื่องด้วยเจ้าของบ้านมีลูกเล็กนะครับ ก็ได้ถูกลูกสาวยึดครองพื้นที่ทั้งหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีเครื่องปรับอากาศติดตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ แอร์เย็นสบายมากๆ ในส่วนของฝ้าเพดานเองก็ติดตั้งดวงไฟไว้ทั้งหมดเป็นแบบดาวไลท์ มีสวนสนุกภายในบ้านซะด้วย บานหน้าต่างและบานประตูกระจกขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกโปร่งและโล่งมากๆครับ รวมถึงมีการติดตั้งผ้าม่านทึบแสงและโปร่งแสงแบบ2ชั้น ไว้อย่างสวยงามมากๆครับ ห้องกระจกที่อยู่ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับ ถัดมาด้านข้างบันไดก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นล่าง และผนังของโซนพักผ่อนก็ได้มีการกรุผนัง built-in ติดตั้งตู้ชั้นวางทีวีไว้อย่างสวยงามมากๆ เพราะเป็นการติดตั้งบานกระจกเพื่อช่วยเพิ่มมิติของตัวบ้านนั่นเอง ให้ดูกว้างมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราแวะไปเปิดดูในครัวกันหน่อยนะครับ มีการทำเคาน์เตอร์ครัวรูปตัวอยู่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำชั้นล่างก่อนนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างเองก็มีฝักบัวนะครับ สามารถอาบน้ำได้ด้วย ดีมากๆนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบ้านหลายๆโครงการเอง ห้องน้ำด้านล่างไม่สามารถอาบน้ำได้นะครับ เพราะว่าไม่มีฝักบัวขออนุญาตขึ้นชั้น2กันนะครับ บริเวณชั้นพักบันได มีช่องแสงนะครับ เพื่อให้มีแสงสว่างสาดส่องเข้ามาในตัวบ้านเปรียบเสมือนให้บ้านนั้นมีพลังชีวิตที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ตรงช่องหน้าต่างเอง ได้มีการใส่ชุดผ้าม่านไว้อย่างสวยงามเช่นเดียวกัน นั่นแน่เราเจอห้องนอนทั้ง 3 ห้องแล้วนะครับ รวมถึงห้องน้ำที่สามารถเข้าได้จากทางห้อง master เดี๋ยวเราเข้าไปในห้อง master กันก่อนเลยครับ โอ้ กว้างขวางมากๆเลยครับ ห้องนอน master เองนะครับ ก็มีระเบียงขนาดใหญ่มากๆ ที่สามารถออกไปสูดอากาศ หรือสามารถปลูกต้นไม้ได้เช่นกันครับ ประมาณนี้เลย รั้วของระเบียงสวยมากๆครับ ถัดมานะครับ บริเวณห้องตรงนี้ได้มีการกั้นไว้เป็นสัดส่วน สำหรับเป็น walk-in closet นะครับ วางเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ไว้รีดผ้านะครับ ซึ่งตรงห้องนี้เองก็จะเชื่อมต่อกับทางเข้าของห้องน้ำได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการออกแบบมาได้อย่างลงตัวสุดๆเลยครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่2กันบ้างนะครับ แต่เอ๊ะ ห้องนี้เป็นห้องเปล่านะครับ แต่ว่ามีการตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อยสวยงามเลยทีเดียว น่าจะเป็นห้องของหนูน้อยแน่ๆเลย แต่ยังไม่มีการใช้งานนะครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและวอลเปเปอร์ ชุดผ้าม่านไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ห้องนอนที่2นี้มีระเบียงทางด้านข้างนะครับ ที่สามารถออกไปทางด้านข้างได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงระเบียงจุดนี้เองต้องบอกว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะทีเดียวนะครับ สามารถตั้งเป็นมุมพักผ่อนชุดโต๊ะเก้าอี้ได้อย่างสวยๆเลย ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสุดท้ายกันครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ห้องนอนนะครับ เป็นห้องเก็บของไปเรียบร้อยแล้ว บ้านผมก็เป็นแบบนี้แหละครับ ห้องนอนสุดท้ายมักจะเป็นห้องเก็บของ แต่ห้องนี้เนี่ยก็มีการติดตั้งวอลเปเปอร์นะครับ รวมถึงชุดผ้าม่านไว้อย่างเรียบร้อย สวยงามเช่นเดียวกัน แต่ว่าตามที่เห็นเลยครับ เป็นห้องเก็บของนะครับ แล้วก็มีมุมพระนะครับ เป็นมุมโปรดของทางเจ้าของบ้านเช่นเดียวกัน บ้านหลังนี้สภาพใหม่มากๆนะครับ อายุเพียง 4 ปีเท่านั้น เสนอขายในราคา 4,690,000 บาทเท่านั้นนะครับ รีบเลยนะครับ